สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Biao TV นะครับทุกคน ซึ่ง เดือนนี้นะครับอาจจะมาช้านิดนึงนะครับ ก็เราเพิ่งเปิดกาชานะครับ วันที่ 30นะทุกคน 30 เมษายนนะครับ เพิ่งแบบสดๆร้อนๆจริงๆทุกคนไม่รู้ว่าจะเกลือไปไหนนะครับยังไงก็ได้ครับธีมนี้ค่อนข้างเท่นะครับทุกคน แล้วก็ในปีนี้เนาะ ในปีนี้ผมก็ได้ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเพศตัวละครนะครับ จากเพศหญิงเป็นเพศชายเนาะ ที่แรกว่าจะทำคลิปเป็นทุกคนแต่ว่าคิดไปคิดมาไม่ อัดคลิปไว้แล้วเว้ยแต่ไม่มีเวลานะครับ โอ้รวยแล้ว 30 ล้าน ก็คือแบบว่า อัดคลิปไว้เว้ยทุกคนแต่ว่าก็ไม่มีเวลามาทำนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมีเวลานะครับ ได้มา อัดคลิปสุ่มกาชาเอาไว้ลงดูเล่นๆนะครับ ไม่ได้ลืมนะ ไม่ได้ลืมช่องนะครับทุกคนแต่ว่าไม่มีเวลาจริงๆเว้ย ใช้คูปองมาแล้วเดี๋ยว ผมไม่นี่ทุกคนผมพยายามรวมคูปองอยู่นะครับ เราจะสุ่ม 10 ครั้งไปเลย หายใจเข้าลึกๆทุกคน ไม่ออกเลยเหรอ My God ชาร์จ1ใบ หมวก2ใบ หาง1อัน เงิน30 ล้าน 60 ล้าน 90 ล้าน โคตรรวยเลยทุกคน เมื่อกี้ผมได้ไป 120M แล้วนะเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ย โอ้โหกดคูปองก็ไม่ได้ กดไปอีกอันนึง เฮ้ยหรือมันเป็นเพราะแมปป่ะทุกคน อันนี้เรามาสุ่มที่แมปลาวานะทุกคนเอาจริงมันเหมือนมันคุมธีมไงคุมธีมมังกรนะครับ ผมเลยมาสุ่มที่แมปลาวา ทำไมมันได้ไม่ได้วะตีนี่ตี 5นะทุกคนจริง กดไปเลยแล้วกัน ฮะ หมวกเหรอ เดี๋ยวนะ 1 2 3หางอีกละ เงินโอ้เดี๋ยวนะ120 120 150โอ้โหโอ้ยผมได้เงิน200กว่า M เลย 221M แล้วมั้งนั่น อ๋อเดี๋ยวนะ โอ้โห หมวกทุกสีเลย ได้ดาบ ได้ส่วนปากทุกคนได้ แต่ไม่เป็นไรทุกคนเราดีนะเผื่อคูปองมาไว้ เอามาไว้ใช้เสียตังค์แล้วทุกคนเอาจริง ผม กะว่าไม่พลาดนะดูดิ หางได้2อันแล้วมันเป็นหมวกเลยเหรอแล้วหมวกไม่ซ้ำด้วยนะทุกคน โคตรสุดยอดเลยอะ ไม่รู้จะคิดเข้าข้างตัวเองยังไงดีสุดยอดแล้วกันนะ โอ้โห แต่นี้ก็ดีนะทุกคนเท่ดีนะผมมองว่ามันเท่ดีนะครับผมเลยเตรียมคูปองไไว้เผื่อนะ แล้วก็ หลายๆอย่างนะ อันนี้ก็ทุ่มมากเลยนะทุกคน เอาจริงที่แรกว่าจะเปิดแค่10ครั้งนะ แต่เดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวเรามาลองแต่งตัวกันดีกว่านะครับทุกคน อยากลองแต่งตัวดูไม่ใช่อะไร แบบมันเท่จริงนะทุกคน มันเป็นแบบชุดธีมมังกรอะแล้วผมเห็นชุดอะคือแบบว่า มัน แบบว่ามันไม่เหมาะกับ ชุดผู้หญิงสักเท่าไหร่นะทุกคน มันแบบแนวเท่ทุกคนเข้าใจปะ ธีมมังกรเดือนเมษาเนี่ยเป็นแนวเท่เนาะ ผมเลยไปเปลี่ยนนะครับ ใช้ ถ้าทุกคนเปลี่ยนครั้งแรกมันจะเสียแค่10คูปองเว้ย แม่งก็1คูปองแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าถ้าเกินครั้งที่2ไปมันจะเสียไป18นะครับ ผมยอมมากเลย ผมเปลี่ยนเพศตัวละครหลายรอบแล้วเอาจริง ไม่ได้อยู่นะ สีฟ้าได้อยู่ เนี่ยทุกคนผมก็เลยเปลี่ยนเพศตัวละครมาเป็นผู้ชายเลย แต่ปีนี้ว่าจะเล่นเป็นตัวผู้ชายกันนะครับ ถ้า ไม่ติดขัดเรื่องอะไรเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าชุดเดือนพฤษภาพวกเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่เห็นว่ามีข่าวว่า มีของเสียตังค์มาอีกแล้วนะ เอาจริง แล้วก็ผมได้ลองสุ่มไอ้นี่นะทุกคนกล่องตาแดงอ่ะ Evil Eye อ่ะ นั่นแหละ โคตรเกลือเลยทุกคน ผมหมดไป 1,500 1,500 บาท คือแบบ เกลือชิบหายวายวอดเลยทุกคน เอาจริง แบบ อากาศที่บ้านอ่ะเย็นนะทุกคน ฝนเพิ่งตกแบบว่าอากาศเย็นมาก เย็นสบาย แต่พอสุ่ม กล่องเสร็จแล้วนะ โอ้โห หัวอุ่นแบบอุ่นปัดเลยทุกคน ไม่ได้หัวร้อนมานานแล้วกับเกมนี้ แล้วก็ไม่ได้หัวร้อนกับการเล่นเกมตั้งแต่เล่น ROV ทุกคน จริง เพิ่งมาได้หัวร้อน กับเกมสุ่มกาชาก็รอบนี้ทุกคน ก็ปีนี้แหละ แต่ก็นะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวขอแต่งตัวก่อน ถึง ไอ้นี่นิดนึงนะครับทุกคน ไมค์เนาะ ไมค์มันอาจจะไม่ดีนิดนึงนะครับ ผมทำตกบ่อยนะครับ แล้วก็ ยังไม่มีโอกาสนะครับ ได้ไปแบบร้านขายอุปกรณ์ดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของไมค์หูฟังหรือว่าไมโครโฟนนะครับ ยังไม่ได้ไปร้านพวกนั้นเลยนะ ไม่มีโอกาสจริงทุกคน ไม่มีโอกาสจริงนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะ สอบแล้วนะครับ ผมก็ต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือเนาะ จะสอบประมาณสักเดือนกรกฎานะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็มีเวลาอ่านสักประมาณ2เดือนนะครับ ก็เลยจะเตรียมตัวนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับทุกคน ไม่ค่อยมีเวลา ไม่ใช่ไม่มีเวลาอัดคลิปนะ ไม่มีเวลาตัดคลิปนะครับทุกคน คลิปยาวมันตัดได้เว้ย อย่างคลิปเนี่ย จาก 23 นาทีใช่ปะ ผมก็ตัดเหลือสักประมาณสัก ไม่ถึง10นาทีแล้วกันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ ยังไงก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็ มาสุ่มคลิปนี้เนาะแล้วก็มาสุ่มกาชาเท่ๆให้ดูกันนะครับ ก็เสียตังค์เกลือกันไปนะครับ ตามระเบียบเนาะไม่ วางแผนอะไรไว้ก็คือแบบตรงตามแผนดีๆเนาะครับคนเตรียมคูปองมาไม่ได้ใช้คูปองจริงนะ เฮ้ยไม่ใช่คูปองสิเหรียญแมวแม่งไปเล่น ROV แล้วไม่ติดคำว่าคูปองมา ยังไงก็ แค่นี้นะก่อนแล้วกันนะครับทุกคนยังไงก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมาอัดคลิปให้ดูใหม่นะยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายครับยื้อ เดี๋ยวเอารูปที่ไปประกวดช่อง Sunday มาให้ดูนะครับทุกคน พี่เขาชอบมากเว้ยผมถ่ายรูปสวยมาก ไปแหละ